ข่อยอารมณ์ดีได้มื้อนี้
อารมณ์ดีมึงเป็นหยังอารมณ์ดี
หึเมียเมีย
เมียให้หยัง
เมียให้เอ๊ะ
เมียให้หยังเมียให้เงิน
หึ
เมียให้เงิน
เมียให้ฉลองหน้าใหม่ แต่แนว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 อารมณ์ดีเลยมื้อนี้ ถ้ามันบ่ขอมันก็บ่ให้ดอกอีห่านี่มันเรื่องนี่ก็ได้ คุ้มไปสีหน้าไม่ดอก กูขอมาอาทิตย์หนึงเท่านั้นให้มาให้เมื่อคืน เนาะใจเสียวะ มีแห้งนะมื้อนี้พอมีแห้งแน่อื้อให้จังซี่คืออยู่ดอก ล่อยี่สิบห้าโกกูบ่ได้เห็นหลายมือย้อนพญาราชขับไปไอ้ฮานี่ก็ลากรถไปตลอด บอกว่าไปมือเดียวห้ามือท่านเห็นหน้าอยู่คิดฮอดขึ้นยังอะลูกลูกรักนี่รอยี่สิบห้าโกซื้อมาใหม่ได้ซื้อต่อเขาสามร้อยเพื่อนนี่นะพวกน่ะไทเท่ยังดีเพื่อนร้อยยี่สิบห้าโกไทเท คักเถอะวะโอ้รถสิ่งตอนนี้นะรถไปรุ่นกันจังสี่ละ
โอ้ลูกพี่เฮ็ดหยังนี่
ไม่ยัง
ตาคือดำเถอะวะ
สามสิบมือให้นอนอยู่ว่าได้มั้นี่หึ
เฮ็ดหยังอยู่นี่
ว่าได้ไปการไปงาน
คอยเอาแกลลอนน้อยไว้กกแต่เด้อ
ของแต่
เออ
ของเก่าบ่
โอเคเมื่อก่อน
แกร้อนน้อยแต่มานี่
แมน
ไปจ้ะแกร้อนน้อย <laughs> บักลุงน้องได้มาใหม่แกร้อนน้อยบื้อบักฮาเนี่ยเป็นเวียกเป็นการเป็นงานขนาดบ่ได้เห็นหน้าเห็นตาโดนบักฮาเนี่ยส่งอ้วนขึ้นกินดีอยู่ดีบ่เมียมันเลี้ยงดีบ่อีห้ามเลี้ยงดีบ่เมียมันนะเมียกูคือเลี้ยงบ่ดีป่ะจอยมาแล้วตอนนี้ <laughs> กูจะขับแปวดอกแกร้อนน้อย แตงหม้อใส่ซะก่อน
เอ้ย
ไม่เอาพี่หึ
ไม่เฮ็ดหยังเลย
หึ
ไม่เฮ็ดหยังอีกนี่
หึ
ไม่เฮ็ดหยังอีก
แต่งโหลดตัวให้หยังขาเนี่ยหึ
อืม
คือขาย่างไปยอกไปยอกแต่ไปหยัง
ขาเจ็บ
ว่าเจ็บ
อืม
วันฉีใส่อินไทเท่รอยิบหาโกไทเท่บ่ได้เห็น
ใส่นี่
เออ
โอ้ยเนาะมึงก็สร้างหา
เขาสั่งมาได้สั่งมาในออนไลน์นะ
สรรหาเนี่ยมาเฮ็ดเนาะ
เขาสั่งเขาสั่งมาในออนไลน์เนาะรอแต่งเนาะใส่นี่ไทเท่
มึงสิใส่ไหนใส่ตรงนี้
ใส่ทั้งหนาข้าหนามันไม่รุ่นนะ
ข้าหนาน
เออข้าหนามันน่ะ
โอ้ยเนาะ
ยังหึ ไปหาหมอว่าสิพาไป
บ่ถือกันกับหมอ
ไปถือกับหมอ
เออ
ไปยังคือไปถือกับหมอพาไปดอกนะสิเอาร้อยยิบหาไป
มึงสิพาไป
อืม ไปบ่
โอ้ยกูเบิ่งนะ
หึไปยัง
มันสิบ่ฮอดโรงหมอเตี้ยล่ะมันสิฮอด
ฮอดบางไหนยอดบางไหน
เดี๋ยว สิฮอดโรงแถวเขียวโค้งนี่แหละนะ
ไปยังมาซิ่งดิ
เอ้ย
ไอ้จะไปใช้นี่จะไปใช้บอกว่าจะไปใช้
เฮ้ย
จะไปใช้
ยังรอๆแหละๆแถวนี้เด้
มาเล่นดิขึ้นฮอดมาท่านดอก
เออ
สิลองแก้บ่แก้ขัดบ่นี่มันเครื่องน้อยแก้บ่ลูกน้องเอามาให้ว่าเงินนี่หกแสนคือเก่า ลูกน้องไปไว้กกแต่ว่าหั่นนี่
เอาอย่างไปไว้ก็แก้
มันเครื่องแกลลอนน้อย บักนั้นมันมาจากสกลว่างั้นนี่
โอ้ย น้ำมันเครื่อง
บักนั้นละตกสวมขี่ละครึ่งนึงอะนะแม่นซาดมัน
โอ้ย
บักนั้นละบักนิ้วเรียกสกลบักฮานี่
เออ
ถ้ามัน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 ยัดใส่ท้ายรถมาแกลลอนน้อยเห็นปะ
เออ
บรรยากาศตีกับพี่มันนะ
ตาดี
เออข่อยอารมณ์ดีได้มั้งนี่
อารมณ์ดีมันเป็นหยังอารมณ์ดี
หืมเมียเมีย
เมียให้หยัง
เมียให้เอ๊ะ
เมียให้หยังเมียให้เงิน
หืม
เมียให้เงิน
เมียให้ฉลองหนาใหม่ ตั้งแต่มือนั่นละ
บักต้อม
ไม่ยัง
มึงนี่
หืมไม่ยังหืม
ดีดอดีดองนะมึงเนาะ
เอาแล้วก็เมียให้เนาะ
โคตรบอกบ่เป็นน้ำยา
ไม่ยังเอ้คือ
บอกบอกกะลา
แม่งคือบอกกะลาเป็นยังไงหืม
อุ้ยจะคุยเอาคำใดมาด่ามึงเนาะอารมณ์ดีทำเป็นอารมณ์ดีได้ดีดิ
เราดังไหมอายเขา
อายให้หยังคุยประกาศให้โลกรู้ไปหมดเลย
โอ้ เรื่องการให้รู้อย่าว่าดังสองคนเรื่องนี้นะ
สามวิกะบ่ฮอด
สามีกระบอก
ศูนย์
แมววิ
บักวิเคิง
วิเคิงอ๋อก็มันโดนเนาะ
โอ้ ยเนาะสนายเนาะ
มันอันไว้อยู่เนาะ ไม่ยังไปแพ้บอกให้ฟังดิไปอายเขา
มันจีฟ้าบ้านนั่น
หึ
จีฟ้าบ้านนั่น
มันเต็มท้องเนาะ
มาเต็มท้อง
อย่าไปบอก
นี่ยังเต็ม
อย่าไปหาว่าคนฟังนี่อายเขา
โอ้ยเนาะโอ้ยติ๊กมันเลี้ยวแล้วมัน
อ๋อก็มันมันโดนแล้วเนาะ
โอ้ย
จะไปว่าเขาฟังนี่เขาสิมุ่งบ้านบ้านเมือง
โอ้ย เกิดมาเสียของคักนี่มึง
อืมเนาะฉลองหนาไม่เนาะเมียให้เนาะ
ร้องหนาไหม
อืม
ดีใจเลยบ้าเลยบ้าน
ดีใจแล้วเปล่า <laughs> มีเครื่องก็ดีจ้อยอะไรล่ะดีบ่ลงแดงตายเนาะ
โอ้ย
เฮ้ยให้นี่นี่นี่กูจะเห็นรถต่อไปหาบ่คนอื่น
เวียดรถ
อืม
นี่เป็นหยังอีก
แต่งรถไปนี่
เออ
ไปหาบ่คนฟังอืมอืมหาเมียก็ได้โบกจะเบาจะเบาพี่นิ่งสิได้ยินคือพี่ได้ยินแต่คนรู้หมดบ้านนี่วิเคิง
เออ